อีกหนึ่งข่าวดีสำหรับวงการแพทย์นะครับทางพญาไทเองตอนนี้เปิดตัว
ค่ะ
robot บำบัดนะครับเป็น robot บำบัดสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นกล้ามเนื้อ
ค่ะ
แขนกับขาอ่อนแรงนะครับเพราะว่าตอนนี้สถิติพบว่ามีคนแบบนี้เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ไปดูหน้าตาของเจ้า robot กันเลยนะคุณผู้ชมคะก็เป็น robot บำบัด1ใน4ตัวค่ะที่ถูกนำเข้ามาใช้ในวงการแพทย์โดย
ครับ
robot ชุดนี้มี2แบบแบบแรกเนี่ยค่ะใช้กายภาพบำบัดให้กับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของการเดินแบบนี้เลยนะคะซึ่งอีกแบบก็เป็นเก้าอี้นั่งจะใช้สำหรับการบริหารกล้ามเนื้อแขนและมือค่ะ
นี่ ครับ
robot บำบัดทั้ง2แบบไม่เพียงจะเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานักกายภาพบำบัดที่ยังขาดแคลนนะคะแต่ว่ายังเป็นการกระตุ้นให้ผู้ป่วยเนี่ยอยากขยับแขนขากระตุ้นกล้ามเนื้อมากขึ้นเนื่องจากวิธีการกายภาพบำบัดแบบเดิมๆซึ่งใช้นักกายภาพบำบัดถึง3คนต่อผู้ป่วย1คนเสี่ยงต่อการบาดเจ็บขณะกายภาพบำบัดค่ะก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่อยากกายภาพตามเวลาที่กำหนดนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเจ้า robot บำบัดเนี่ยจะเข้ามาสนับสนุนในการยกตัวผู้ป่วยป้องกันการล้มและยังมีระบบรายงานผลการทำงานของกล้ามเนื้อในกายภาพทุกครั้งด้วยเพื่อให้ง่ายต่อการติดตามผลการรักษาค่ะ
ก็ดูเป็นใช้เทคโนโลยีดีนะครับทางแพทย์โรงพยาบาลพญาไทระบุบอกทุกวันนี้ผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนื่องจากอวัยวะเสื่อมตายเนี่ยเสื่อมตามอายุรวมถึงผู้ป่วยจากปัญหากระดูกกดทับเส้นประสาทเพิ่มมากขึ้นนะครับเฉพาะในกรุงเทพพบผู้ป่วยเฉลี่ยเดือนละ60คน
ไฮเทคดีค่ะ
robot บำบัดก็จะเข้ามาช่วยนะครับทุ่นแรงนักกายภาพบำบัดและก็ยังเป็นแนวทางรักษาผู้ป่วยอย่างถูกวิธีด้วยนะครับ